เป็นทุกข์แล้วเพราะไม่ได้กับเจ้า
เป็นทุกข์เพราะไม่ได้กับเจ้า
และใครลาวดีเวจะรู้
ดีเวสยาสยาดีเว
เอ้ยในตวงอกเอ้ย
เอ้ยเดนางเดนางนางเอ้ยนางเดนางเอ้ย
แล้วก็ว่าดูแลแล้วเปรียบละเหมือนลูกนก
โนลาเปรียบเหมือนลูกนก
แล้วบินตกดีเวลงแล้ว
ดีเวสยาสยาดีเว
เอ้ยลงในบองเอ้ย
เดนางเดนางนางเอ้ยนางเดนางเอ้ย
เอ้ยมันดอกนมสวรรค์เอ้ย
ดอกนมสวรรค์เอ้ย
แล้วมันบานดีเวลาวัน
ดีเวสยาสยาดีเว
เอ้ยลากีช่องเอ้ย
เอ้ยเดนางเดนางนางเอ้ยนางเดนางเอ้ย
แล้วก็พี่ไม่กล้าไปสู้คอ
พี่ชายไม่กล้าสู้ก็
แล้วพี่ชายดีเวไม่รอดีเว
สยาสยาดีเว
เอ้ยลาไม่รู้วังเอ้ย
เอ้ยเดนางเดนางนางเอ้ยนางเดนางเอ้ย
นี่ก็เรียกว่าเป็นเพลงดอกจิกดอกจัก เราไว้ พอแม่พี่น้องฟังกันพอเป็นสังเกตนี่ก็เรียกว่าเป็นตำนองเพลงแขก อันมา อ๋อมาออกมาเดี๋ยวกันเล่นตะกี้ก่อนมา
เล่นดีแม่ตัวลงตายห้องเล่าอ่ะ
ก็ไม่ปลื้อเลยเราก็ลงเราได้ตังค์เลย
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เล่นให้เหมือนกันที่
แล้วก็นี่แหละเหมือนกันแหละ
ให้เหมือนกันสลามอะลัยกุม
อยู่บะเราะกาตู
วะเราะมะตุลลอฮ์
อยู่บะเราะกาตู ก็ความสันติสุขตรงที่เมกตรงมีแก่ชาวโลกแหละ
นี่ติมะไหมนี่
แต่อันละ
ไม่ใช่ติมะนะ
ไม่ใช่ติมะนี่อิฟาติมะ
อ๋อวาติมะตึงอันนี้ดอลูละ
ไม่ เรานี่เป็นยี
ยี่เมเช็ด
ไม่
ยี่ไม่ใช่ไป
เราเป็นยีเรานี่ชื่อเล่นนั้นชื่อฮากแต่ว่าเขาเรียกยีฮากยีฮาก
อ๋อนี่ยีฮัก
ยีฮาก
นู่นเตหนังนู่นเตตัวนู่นยีฮักเป็น
นู่นเตตัวนู่นไม่ยีฮาก นู่นยอดักอยู่เป้
Hello, where do you come on?
โอ้ นี่อิสลามนี่มันจะฝรั่งเศส
โอ้ ทักทายพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมหน้าเวที
มิงกะลาบา
โอ้ พม่า มึงทำได้หลายอีเปรตนัวก็จะมาตีเครื่องไปปล้ำพลูอยู่
อันลูกแขกกัน
ลูกแขกเหรอ อ๋อ
แขกดีแต่ว่าตัว
โอ้ ฮัลโหล ดูพี่น้องมาแต่เกาเซง ฮัลโหล
ฮัลโหล แล้วเนี่ย
โอ้ แล้วอดสากันนะ มันแพงๆ
ไม่พรือเลย กุ้งมันตกหวนแล้ว
วะเนียน
วะเนียน
วะเนียน วะตอม
วะอืด วะกุ้ง
วะอืดนั่นเป็นพรือตายแล้ววันเลย
วะ โอ้ย คนนั้นนั่น วะลี่เลย
วะลี่
วะลี่ อันน่ะ วะลี่
อ๋อ
วะลี่ ไหนวะลู่ล่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ร้อนนี่วางอีมาถึง
กัน ปันพรือนี่
โอ้ มาแต่สงขลาดู
อ๋อ นี่มาแต่สงขลา
มาสงขลา
แล้วเป็นผัวกับเมียหรือว่าเป็นพรือนี่
ไม่เป็นไรกัน
เอ้า
ไอ้อย่างนี้มันมาแต่สงขลา เรามาแต่ปัตตานีเลย นี่เราอยู่ปัตตานี
อ๋อ พาโควิดมาไหมนี่
ฮะ เต็มหมดเลยหลังโรงโนรา
แล้วแมสเลยออกมา ไม่ใช่แมสมั้ง
ไม่ต้องกลัวนี่ อยากอีเป็นอยู่นี่
ได้แต่อยากอีเป็น
เอาได้เบี้ยประกัน อสม. เลย
อ๋อ
นี่ว่าเช้าฉีดแล้วสองเข็ม
ไอ้ได้
ฟอร์มาลิน
อ๋อ
อะไรนั่นสด แต่จริงก็ตาหลุดที่สดแล้ว
ฮะ สดแล้วนะ น้ำอีกควักเล็ก พ่อแม่พี่น้องมั่งก็มาแล้ว ไหนๆ ก็มา
ไอ้ไรล่ะ เบอร์ไม่ไร
เฮ้ ว่า เราไว้ทอนกำไรโนราทอนไหม
โอ้ ขายเคย ขายดีแหละ ปีแล้วไปขายเคยอยู่
นี่ทอนมาแล้วเด้
อ๋อ อัน
ทอนมาแต่โนราสมพงษ์เนาะ
เราอีทอนมั่งอะ คนใช้ก็ไม่ใช่
นี่ก็เราไอ้ทอนนี่วง 199 พอ
ไม่เอาแล้ว ไอ้นี่วง 99 เลย
เราแค่ไอ้ได้ตัวใส่เต็มมือเจ้า
เอานี่เราทอนไปแล้วลง
ก็ไอ้ได้ปองเบียร์ดู
แต่ปองเบียร์มันเต็มหมดแล้วเลย ทีนี้เรามาใส่มือเราแล้ว
อ๋อ ใส่ได้ไม่บาปนะ
ไม่บาปเลย เราชอบโนราเลย นี่เราอีหัดโนราอยู่นี่
อ๋อ หัดโนรา โนราอะไร
ตามใจโนราเลย โนราแขกกะใส่มันล่ะ
บ้าโนราแขกเขาขับบทกันนั่น
ไม่โลเลยนี่ว่าอยากหัดอยู่ อย่าเมเลยบัง
เอาแขกไล่ร้องเพลงอยู่ล่ะ
เอ้ย ไอ้บ้า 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 อันเด็กเล่นลาวล่ะ ป้าชูเนาะ
ป้า
เอา ป้าชูแก่จังนะ
แล้วก็ 70 แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เลยดิ ไอ้ป้ายิ้มเลยดิ ป้ายิ้มดิ ยิ้ม ยิ้มก่อน
เดี๋ยวแหลงได้นี่ ป้าแหลงไม่ได้เสียแล้วเนาะ อัลโหล
เบิกปากเอ๊ะ
อันนี้เบิกควันเท้าเลยกับพรานบุญนั่น นั่น นั่น
แหลงไม่ได้เนาะป้าชู
ไม่รู้ บางทีแกแหลง บางทีแกไม่แหลง
เดี๋ยว ชูอยากดินชอบไหมล่ะ
ทำปรือ
กูเบิกปากเองแหละ กูทำได้กันแหละ กูเคยได้กับโนราแล้ว ก็สอนกูเม็ดแล้วแหละ
เอ้ย จริงเหรอ ไห
ได้กับโนราเลย
โนรานั่นเลยแต่ว่ามันอ้วนๆนั่น
โนราอะไรปะ
โนราที่มันอยู่ที่นั่นนะก้อน
จริง
โนรายุ่นนะ
โนรายุ่นไม่เอาละเมาอีตาย โนราโทนนั่น
แล้วไปได้กับมันเบื่อดอยดอก
วันนั้นเราไปเล่นเดโมงามกูไปยับได้กว่ามันดิลังขอกหมูเลย
ไล่ร้อยแล้วคนแขกแล้วไปได้ลังขอกหมูหรอก
ก็ไม่ปลื้อเราไม่ถือ
เพราะเราในขี้หมูบาปตายโหงนี่
ขอกหมูกันยังไงเอิ้นกันอยู่กันเลย
นี่กินข้าวแล้วไหมนมหมูพันวันในครัวร้อนๆ
โอ้ตะดอกมาแก่
โอ้กินไม่ได้กินไม่ได้หมูตะทกปากกับปากพร้อม
อ๋อตะตกปาก
อิสลามทกปากกับปากพร้อม
ตะตกลิ้น
ลิ้นพร้อม
ตะตกคอก
ลืนเลยข่าวเลยอยู่น่ะ
กินไม่ได้
ไม่ได้เลยตะดอกมาแก่
มาแก่
อัลโล ตะดอกมาแก่แล้วกินไม่ได้
อ๋อตะดอกมาแก่กินไหม
มันบาปนะมันบาป
บาร์บี้
บาร์บี้ตะดอกเลย
บาร์บี้ซาดะ
กินไม่ได้แต่ถ้าชาเย็นกินได้
เออ
ฉลามกินได้
เออ
กินไม่ได้
เออ
เอ้ยปะนี่ปะนี่
มันปลื้อล่ะ
ลองเพลงแค่คิด
ลองเพลงแค่ลองเพลงเล่าล่ะ
ว้ายบ่ไม่ตายยายเล่ตันยงตันยง
โอ้ลองเพลงแค่
นอง
อ๋อ
ยงชูดอกเบล
ไม่ต้องลองแล้ว
โต้ยอะโต้ย
อะโต้ยอะโต้ยเดี๋ยวใจ วันศุกร์เขาเล่นไม่ต้องลองหรอกคอยได้วันศุกร์ที่เดียว
ก็วันศุกร์ก็ลงแต่วันนี้เราลงก่อน
ไอ้นุกไว้ของเขานี่ไว้ของเรา
ไอ้นู่นกี่ป้าเขาเหลืองของเขาเลยอะ
อ๋อนั้น
อาลาบูงาตันยงยงไลละนองละยงดอกดีปลี
อะโต้ยอะโต้ย
บูงาตันยง
ละยงไลละนองละยงดอกดีปลี
เราเข้ามาลำในบ้านนี้พี่ทองน้องเต้นเราหามา
ละน้อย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 
น้อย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 
น้อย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  อาลาโบกาตันยงอายงไลละนองมันยงดอกยามเร ยงไลละนองอายงดอกยามเร
แล้วบังไฟไม่รอดเสียแล้วดี
แล้วพี่ต้องน้ำตาปลาดูโยง น้อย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 
แล้ว ได้นะ พอเป็นพิธี
พอเป็นพิธี
น้อยๆแต่พอดังเค
เพราะตอนนี้เวลากำลังกลายตี 3 กันมาแล้ว
อีไปแล้ว
อีไปเดี๋ยวบัตรเด้อ
ไปแล้วเลย
บัตรในโรงไง
ไปบัตรหลังบ้าน
ฮะ
ไม่เอาเลยตรงนี้ไม่ได้
ใส่บัตรตรงนี้
จะเจาะแล้ว
ของเขา
ของเขาแต่ของเราอยู่ข้างหลังนะ
ต่อเช้าของเขาต่อเช้า
ของเราต่อเช้านี่ของเราอยู่ข้างหลังเนี่ย ต่อเดี๋ยว
เอาบัตรข้างหลัง ก็อย่าเดินเฉยๆเลย
ใช่ล่ะ
เต้นเพลงแขกไปกัน
เอาหวานๆ ขึ้นมาแล้วดนตรีนั่น
บอกก็เล่นดนตรี
ไหนอะ
ไอ้เลย
โลโก้ชูล้อๆ ตั้งเพนะ
อ๋อ โลโก้เล่นในโรงตะโกนตา
คนไหนในโรงล่ะ
ในโรงนู่นน่ะ
ไอ้จ้า ในโรงชูปันพื้นมือแห้งอยู่พันนี่ล่ะ กลัวโต๊ะกันเลยโชว์นี่
ตามหมอเทพ
เอ๊ะ ไอ้บ่าว
ทวด
วันศุกร์ต่อโพลกนะ มึงดับขันหมากว่ากูแลให้เองเลย
แล้วนั่งเล่ได้กันเหรอ ทวดไหนที่มานั่งแลได้
ว่านี่แหละแลได้
อ๋อ แลได้ว่าโต๊ะอะไรมั่ง
แลได้ว่าโต๊ะได้นี่มือมันโต๊ะอะไรนี่ กูว่าต้องยังตักซิ่งเลย
ไม่ใช่ว่าแห้งแบบเอ็นมันยืดอยู่
เอ็นมันยืด
เอ็นมันยืด
แล้วก็ต้องไปหา อ๋อ เดี๋ยวกูเอาขันหมากไปแล้วกูแลให้เอง
ต่อเช้าแลให้นะ
เออ
ไอ้โลโก้ตีเพลงแขกเลย
เพลงแขก เอาช่วยปลอบแต่นะ ถ้าดูมาตีไม่ปลอบแล้วกูไม่เข้ารอบนะ
เอาตี คอยพบกันต่อเช้าตาหลวงนะ คอยพบต่อเช้าเรา เอา เจิด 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 บัตร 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 บัตรส่ง เรียกชื่อสิ เรียกชื่อ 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 เอา ลูก ไปไหม หมอ แล้วไม่นั่งเตียนเหรอวันนี้ หนูตรวจมาหนึ่งเดียวมัน
เอ้ ว่างอีบัตรตรง ไม่